และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียซึ่งตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 ความว่าสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลละริยาตุดดินอันมุสตาฟาบินละชาอิบนีอันมาฮุมสุลต่านฮาจีอัมมัดชาอันมุสตาอินบินละสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่ 16 กรุงกัวลาลัมเปอร์ ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซีย ประเทศไทยและมาเลเซียเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความชิดใกล้อย่างยิ่งประเทศของเราทั้งสองผูกพันแนบแน่นไม่เพียงเพราะเรามีอาณาเขตติดกันเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเรามีขนบธรรมเนียมประเพณีและค่านิยมร่วมกันอันเป็นรากฐานของมิตรภาพความร่วมมือที่หยั่งลึกและการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในยามจำเป็น ประเทศไทยจะยังคงมุ่งมั่นในการร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับมาเลเซียในอนาคตเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนหลากหลายด้านให้แน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว